สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC คลิปนี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็ เอาเลขคู่ดับ 2 ตัวบนไปกลับมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 11 2566 นะครับผม สูตรนี้ก็งวดก่อนก็เดินดีดับผ่านนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา <coughs> สำหรับงวดนี้ก็จะให้ดับไว้อยู่ที่ 05 06 07 13 16 18 19 26 29 35 36 38 56 57 59 67 69 79 นะครับผม ชนเลขเด่นใครก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับผม ก็ทำตามสูตรนะครับ เลขดับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นของคู่กันนะครับผม ก็ทำตามสูตรคิดคำนวณย้อนหลังนะครับผม เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังในหาตัวเลขในความที่จะเป็นไปได้นะครับผม ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆ มาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม